ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพใหม่มากนะ กลายเป็นมือสองซะแล้วนะครับ กับเลขไมล์เพียง 9,000 กว่ากิโลนะครับ และเป็นสีดำดุดุด้วย แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเป็นตัวสปอร์ตแท้จากโรงงานใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ หรือเป็นรุ่นอื่นที่เป็นตัวเทรนนะครับ จะมีพวกโครเมียมมาแซมนะ แต่ส่วนตัวผมชอบว่าพวกคิ้วนะครับ หรือพวกคิ้วกระจกต่างๆเนี่ยผมว่าดำเท่กว่านะครับ มันมีความสปอร์ตลงตัวมากกว่านะ คันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า Ford Everest นะครับ เป็น Next Gen นะ รหัสรุ่นคือ 2.0 Sport นะครับ Gear Auto แล้วก็เป็นปี 2022 นะครับ เลขไมล์โหน้อยมากนะครับ 9,000 กว่าโลนะครับ ก็เจ้าของเก่าเป็นฝรั่งนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะจะกลับประเทศนะครับ ก็เลยขายคันนี้ออกมาให้เรานะครับก็ได้รถสวยๆไม่น้อยอีกแล้วนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นสีเดิมทุกชิ้นนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งของวิริยะนะครับ แถมมาให้ด้วยนะ กระจังหน้าเห็นไหมมีความเป็นดำๆนะครับ แล้วก็รังผึ้งนะครับ ขนาดใหญ่มาให้จากโรงงานเลย เซ็นเซอร์เขาเยอะอยู่แล้วนะ จากรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ให้มาแบบ 10 จุดอะรุ่นใหม่ก็ไม่แพ้กันนะ แล้วไฟหน้าตัว C Design ใช่ไหมครับที่สำคัญเป็น LED ต่างหากนะครับ ก็เป็นไฟหน้าให้ความสว่างที่มากๆ แต่ว่ากินไฟน้อยๆ ก็ล้ำๆเนาะล้อแม็กก็เป็นสีดำมาด้วยนะครับ เป็นขอบ 20 นิ้วนะครับ ยางก็ประมาณสัก 90% ได้นะครับ ดอกสวยเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างอะโลโก้สัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตมาให้แบบนี้ ดิสเบรกเป็นสี่ล้อมาอยู่แล้วเนาะตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วนะครับ ก็ปลอดภัยมาก ผมชอบช่วงล่างอีกอย่างหนึ่งคือลองขับแล้วเนี่ยผมว่ามันนุ่มอะสมัยนี้มันไม่เหมือนแบบรถ PPV สมัยก่อนที่บางค่ายขับมารู้สึกว่ามันแข็งมันโยนใช่ไหมครับ แต่คันนี้เนี่ยมันนุ่มนวลมากคล้ายๆรถเก๋งเข้าไปทุกวันแล้วเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ไม่เคยทดลองขับมาทดลองตัวจริงก่อนได้นะ ไฟท้ายรุ่นนี้ก็สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเนาะเป็นสไตล์คล้ายๆพวก Porsche Cayenne อะใหญ่ๆ ยาวๆเต็มๆนะครับเท่คล้ายๆพวกรุ่นพี่ที่เป็นพวก Mustang นะด้านท้ายเซ็นเซอร์มาครบนะโลโก้คำว่าสปอร์ต ถ้าไม่สังเกตดีไม่เห็นเพราะว่าเขาให้เป็นสีดำมาใช่ไหมโอ้ดุดุเลยนะครับ เอ้ยไฟฟ้าแล้ว มีกล้องให้ด้วย นี่กล้องมองหลังให้นะครับ แต่รุ่นสปอร์ตเนี่ยยังไม่ได้พับแบบไฟฟ้านะครับ แล้วถามว่าเอ้ยตัวเอเวอเรสต์เนี่ยมันพับยากเปล่านะครับ ไม่ให้ไฟฟ้า เนี่ยลองให้ดูดีกว่า แบบนี้ 1 ครั้งนะครับ 2 ครั้ง ยากปะ ผมว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ มันแค่ step เดียวเองเนาะ เอาขึ้นก็ดึงง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็เบาะเนี่ย กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอะ น้องๆป้ายแดงนะครับ ตัวสปอร์ตจะมีปักคำว่าสปอร์ตมาให้จากโรงงานเลยนะครับ อุ้ยผ้ายางดูดิ ข้างในพื้นต่างๆเนี่ยยังมีพลาสติกรองให้นะครับ แอร์เนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าดีไซน์รังผึ้งเห็นไหมดูดิ เก๋ไหมเท่ป่ะแล้วก็มีกรอบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับตัวกรอบนอกที่เป็นสีดำ black high gloss แบบนี้ต่างหากนะครับ จอก็เป็นจอยาวขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับ ก็เต็มตาสะใจไปเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับดีไซน์เป็น 3 ก้านแบบนี้ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันทั้ง 2 ฝั่งมาให้นะครับครบๆเลย หน้าจอดูดิ หน้าจอแบบเขาเรียกว่าแสดงผลแบบ LED ใช่ไหมเป็นแบบท่าสองสีอะนะครับ แล้วก็ทุกอย่างฟังก์ชันเนี่ยมาแสดงที่หน้าจอหมดเลยอะเจ๋งดีนะครับ push start นะครับ ไฟหน้าแบบออโต้ก็มีมาให้อยู่แล้วเนาะ คันเกียร์ก็คล้ายๆสไตล์เดิมเนาะ เท่อยู่แล้วนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ โอ้โห ผมว่าคันนี้ใหม่อะใหม่มากนะครับเลขไมล์เนี่ยเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะ เพียง 9,400 กิโลนะครับ ก็ใหม่มาก เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะ แตกต่างออกไปหรือเปล่านี่เอ้ย แตกต่างอย่างหนึ่งคือรุ่นเก่าจะมีโช้คอัพฝากระโปรงมาให้ รุ่นนี้ไม่มีมาให้แล้วเหรออ๋อต้องใช้เหล็กค้ำใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ หรือจะติดตั้งเพิ่มเติมก็ไม่ได้แพงไม่กี่พันบาทนะครับ เครื่องยนต์มันดูแบบดูเหมือนเล็กลงเนาะ เพราะห้องเครื่องเขาค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้าง ข้อดีคืออะไรนะครับ เราสามารถล้วงทำความสะอาดแบบง่ายๆเลยใช่ไหมแล้วก็ซีซีไม่ได้เยอะเพียง 2,000 นะครับ โหสภาพตัวรถก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สียังไม่เคยทำสักกระชิ้นเดียวนะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับแน่นอนนะครับ เดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลย มาฟังราคาดีกว่านะครับ วันนี้ก็ต้นตาลนะครับ ได้หยิบคันนี้มานะครับ มาเสนอขายเนี่ยในราคาเพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยออกรถนะครับเพียงบาทเดียวด้วยจัดได้เต็มนะ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ที่สำคัญยังมีการันตีศูนย์นะครับเหลืออีกหลายปีเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ ใครหารถปีใหม่ไมล์น้อยๆก็คันนี้เลยตอบโจทย์มากด้วยเพื่อนๆนี่